ร้อน สวัสดีจ้าคุณครู มาเด้อมากินข้าวน้ำยาแก้วเลยจ้า กินข้าวกับยาแก้วเด้อพี่น้อง ไอ้ยกเถิบเข้ามาอีกหน่อยดิ มันไกลแม่ไป เถิบมานิดนึงเดี๋ยวค่อยๆนะอย่าแม่บอกอย่าพองฟุบฟับเข้ามานะ เถิบตรงๆมาที่อย่าเหเอาไปหาตัวเองดิ
ก็มันขยับไม่ได้แล้ว
เนอะ พอมันไอเห็นไอ้กล่องไง มาเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องเห็นกับข้าวแล้วอะ
ก็ตัดได้
ดูอันนี้หน้าเขียวบื้อเลย มาเด้อพี่น้อง
เปิดหน้าต่างไหมแม่
ร้อน เปิด เต้าหู้แผ่น เอาไปเวฟให้มันกรอบ
I just wanna
ไอ้หยกไอ้นู้นทำไมเป็นแบบหน้าแบบดำขนาดนั้น
มันเป็นอยู่แล้วมันขึ้น
เราต้องปรับใหม่
ก็ไปตัดได้
คะน้าต้มคะน้าลวก
Baby I love you
กินน้ำพริกปลาร้ากับปลาร้าไอ้นั่นน้ำพริกปลาร้าคีโต ปลาร้าเทียม ข้าวราเบอรี่ กินครึ่งก้อน ถ้าเรากินเต้าหู้แล้วเราต้องกินอันนี้ครึ่งก้อน <laughs> มันก็ไม่อร่อยเหมือนหมูเหมือนไอ้ไก่ก็เนาะ <laughs> แล้วเราจินตนาการเอา จินตนาการเอาว่าเออนี่กินเหมือนเนื้อไก่เนื้ออะไร <laughs> อันนี้มันติดขาเหรอ มันติดขาพี่น้อง ถ้าแม่ลุกแม่ไม่ให้ติดขาต้องแม่เอาขาค่อม มาเด้อแอนเด้อ <laughs> เราต้องกินแบบอร่อย เออกินแบบให้อร่อย เต้าหู้ ถ้าเรากินเต้าหู้แล้วก็ไม่กินข้าวได้ยังว่า ไม่ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์เลย เอาจากถั่ว แล้วเอาจาก
ถั่วคือ
เอาจากเต้าหู้แผ่น เต้าหู้แผ่นมันแทนโปรตีนนะ ถ้าไม่งั้นก็หนังเราก็จะตุเละตุละไปงั้น ทุกวันนี้ก็ห้อยย้อยหมดแล้ว
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเต้าหู้แผ่นที่มันเป็นก้อน
ต้องกินข้าวต้องกินไอ้ผักให้เยอะ มันไปช่วยล้างไอ้นั่น โอ้ยเสียดายจังเลยอะ เสียดายไอ้นั่นอะ64อะ บอกกันที่บูญแล้วฝันว่าเหาะได้ ฝันว่าเหาะได้มันจะไม่ใช่64หรือบูญเหมือนกัน แม่ไปซื้อนู่น ไม่ได้เอา64ซะแล้วไปเอา69เอ้ยไปเอา94 64ข้าวทิ้ง โอ้ยเงือใจ บอกกันจะบุญ อันนี้ไกลจากแม่จังเลย
ซูมได้ตัดอะ
เนอะ
เออ
เออ
สไตล์บ้านๆแต่
มา
พี่เห็น
ไก่ไม่กินแล้วผักอย่างแม่ ไก่ต้องกินผัดกะเพราไปอย่างนั้น ไก่ต้องกินผัดกะเพราผัดอะไรไปอย่างนั้น ผักต้มกินมาเกิน3 คาบ เวฟนานจัดก็เหนียว มันไม่เหมือนทอดนั้นน่ะทอดแล้วก็มาจิ้มไอ้ ถั่วไอ้นั่นน่ะ เต้าหู้อะ ทำน้ำพริกถั่ว มะขามแม่ก็ทำมะขามนี่แหละมะขามน้ำพริกถั่วนี่แหละแล้วก็หอมผักชีใส่ แล้วแม่ก็ใส่น้ำปลาก็เกลือเฉยๆถ้าว่าเราใส่ปุ๊บถ้าเราทำแบบเรากินครบสูตรก็ รสดีผงชูรสมะขามเปียกแล้วก็มะนาวตัดหน่อยนึงหอมผักชีแล้วก็ตำพริกป่นใส่แล้วก็เอามาทอดเต้าหู้แต่นี่กินเรากินทอดไม่ได้เราก็ต้องเวฟเอาไง เราเวฟเอา แทนทอด กรอบนอกนุ่มใน ยกกินกันทีเดียว อันนู้นเนาะ
แปด
สวัสดีขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทาง YouTube สวัสดีเด้อ
ใช่ค่ะใช่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองด้วยอาชีพการงานเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อบ๊ายบาย